สวัสดีครับผมบาสเทพบอลนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอลและก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับฟุตบอลช่างน้อยนิดเหลือเกินนะครับแต่ตัวผมคัดมาให้เหมือนเดิมครับสำหรับช่องนี้ครับสามทีมนะครับที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักกันในค่ำคืนวันนี้ก็พี่ๆไม่ต้องคัดผมคัดมาให้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ฟุตบอลน้อยหน้าช่องผมไม่ได้ทำครับแต่ในครอบครัวเทพบอลครอบครัว วี พี กลุ่มนะครับครอบครัวใหญ่ของพวกผมนะครับผมก็ลงแนวทางไว้ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับแล้วก็มาตามนัดจริงๆตัว วี พี มาหมดเลยชุดตัวเน้นของผมครับก็ตามนี้เลยซุปเปอร์ วี พี ครับตัว วี พี แล้วก็ตัวมองบนทำงานทั้งหมดเลยใครที่ตามไปใครที่อยู่ในครอบครัวขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนจริงๆนะครับก็ฟินๆสดชื่นกันไปทั้งครอบครัวนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนครับที่ดูคลิปนี้อยู่ครับและยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับผมบาสเทพบอลยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านในทุกๆวันเลยจิ้มเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับในบ้านเขียวครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการขอเข้ากลุ่ม วี พี ของเทพบอลและครอบครัวสปอนเซอร์สปอนเซอร์ใหญ่ในทุกๆวันนะครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันที่สำคัญมากกว่านั้นครับสปอนเซอร์ที่ผมประจำการอยู่นั้นนะครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไว้ใจไม่ได้มาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลอันนี้ผมรับประกันให้นะครับมีปัญหาจัดการให้ทุกกรณีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้เป็นฟุตบอลรายการเล็กๆครับแต่ผมคัดมาให้สำหรับสามทีมน่าเชียร์ในค่ำคืนวันนี้จะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกในวันนี้นะครับก็ไปกันที่ฟุตบอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ครับก็ฮาลิแฟกทาวน์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของดาเกนแนมครับคู่นี้ก่อนเกมฮาลิแฟกอันดับที่ห้าของตารางครับส่วนดาเกนแนมอันดับที่ยี่สิบของตารางในตอนนี้นะครับสำหรับฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษนะครับคู่นี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับฮาลิแฟกได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นดาเกนแนมครับเปิดบ้านเสมอกับฮาลิแฟกทาวน์มาหนึ่งประตูหนึ่งในเกมแรกของฤดูกาลนี้นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างฮาลิแฟกทาวน์นะครับเจ้าบ้านนะครับในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสามเกมเสมอสองเกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างดาเกนแนมนะครับเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยในห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้สามเสมอสองถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับลังท้ายๆของตารางนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับวันนี้เจ้าบ้านฮาลิแฟกทาวน์จะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างดาเกนแนมครับนัดที่แล้วพ่ายมายังสังเวยนะครับคิดฟานซิสครับที่ติดโทษแบนโดนใบแดงในเกมที่แล้วไปนะครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเช่นเดียวกันแต่ขาดตัวหลักก็คือคิดฟานซิสไปนะครับในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกกันอยากให้เลือกมองกันนะครับอยากให้มองทางด้านของฮาลิแฟกทาวน์วันนี้ได้เปรียบทุกอย่างเลยอันดับในตารางก็ดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นดีกว่าเห็นๆนะครับห้าแมตช์หลังทีมเยือนไม่ชนะใครนะครับถือว่าฮาลิแฟกทาวน์มีผลงานที่ดีกว่าเห็นๆเลยนะครับวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านศักยภาพทีมตัวเล่นดูดีกว่าด้วยแล้วก็ทีมเยือนครับขาดตัวหลักไปหนึ่งตัวโดนใบแดงไปนะครับผมคิดว่าปิดประตูแพ้ปิดประตูเสมอวันนี้ฮาลิแฟกทาวน์ยังมีน้อยๆหนึ่งประตูอย่างแน่นอนในเกมนี้นะครับเลือกเชียร์พวกเขา จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์เช่นเดิมนะครับก็ไปกันที่โรดเดลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของบอสตันยูไนเต็ดครับคู่นี้ก่อนเกมโรดเดลอันดับที่เจ็ดของตารางส่วนบอสตันอันดับที่ยี่สิบสามของตารางคอนเฟอเรนซ์ในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองโรดเดลได้เปรียบครับต้องบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับนัดแรกของฤดูกาลนี้เป็นบอสตันเปิดบ้านพ่ายกับโรดเดลมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนความฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับโรดเดลฟอร์มดีครับในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสี่เกมเสมอหนึ่งเกมไม่แพ้ใครมีฟอร์มที่ดีมากๆเช่นเดียวกับทีมเยือนนะครับวันนี้บอสตันยูไนเต็ดก่อนเกมห้านัดหลังสุดพวกเขาครับเอาชนะคู่แข่งสามเกมเสมอสองเกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับโรดเดลทีมเจ้าบ้านจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับตัวเจ็บก็ตัวเดิมๆอยู่แล้วไม่ใช่ตัวหลักด้วยนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับส่วนบอสตันยูไนเต็ดครับวันนี้ก็ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเดียวกันนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันพร้อมฉากกันในค่ำคืนนี้เลยนะครับวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกมองและอยากให้เลือกเชียร์กันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านโรดเดลนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยอันดับอันดับในตารางคะแนนดีกว่าเห็นเห็นนะครับฟอร์มการเล่นถือว่าสูสีกันนะครับแต่มองแล้วครับการเจอกันมาส่วนใหญ่โรดเดลข่มตลอดนะครับบอสตันยูไนเต็ดฟอร์มดีก็จริงแต่ตอนนี้นะครับโรดเดลมีฟอร์มที่ดีกว่าอันดับดีกว่าตัวผู้เล่นดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านผมคิดว่าหนึ่งประตูมีแน่ๆสำหรับโรดเดลลุ้นประตูที่สองกินเต็มเท่านั้นวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาเลือกมองพวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสำหรับโรดเดลคู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายนะครับก็ไปกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือกันบ้างครับก็เป็นคูซอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแรดคลิปโบโลนะครับคู่นี้ก่อนเกมคูซอนอันดับที่ห้าของตารางครับส่วนแรดคลิปโบโลอันดับสิบเก้าของตารางคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือในตอนนี้นะครับคู่นี้ครับคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองคูซอนได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้เคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับก็เป็นปีนี้นะครับเป็นคูซอนเอาชนะทางด้านของ และคลิปโบโลมาได้สองประตูหนึ่งในเกมไปเยือนในนัดแรกของฤดูกาลครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่อย่างคูซอนฟอร์มดีครับเอาชนะคู่แข่งสามเกมแพ้สองเกมก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนทีมเยือนครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีเหมือนกันแต่ค่อนข้างออกไปทางเสมอหรือแพ้มากกว่านะครับสำหรับสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่างแรดคลิปบอโลนะครับคูซอนมีฟอร์มที่ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งคู่ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันในคู่นี้ครับมองคูซอนได้เลยอันดับดูดีกว่าครับสภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับกำลังลุ้นนะครับลุ้นเลื่อนชั้นด้วยนะครับสำหรับพวกเขานะครับผมมองว่าวันนี้นะครับคูซอนนักจะทำได้ดีกว่านะครับผมว่าหนึ่งประตูมาไวไหลลูกสองแน่กินเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคูซอนผมมองว่าและคลิปสู้ไม่ได้ในเกมมาเยือนนะครับวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับสรุปสามทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับเลือกเชียร์ทางด้านของฮาริแฟกทาวครับโรดเดลแล้วก็คูซอนครับเป็นสามทีม ที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายก็ฝากกันไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลของบาสเทพบอลที่ให้กับพี่ๆนะครับทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของฟุตบอลเท่านั้นนะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้นะครับไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ฝากกันไว้ครับจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของสกอร์นะครับฝากกันไว้ด้วยและฝากกันไว้ท่านใดครับที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันเลยจิ้มเข้ามาง่ายๆเลยเปิดใจเข้ามานะครับปัดขวาเล็กน้อยอ่านเล็กน้อยและจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันฟรีอยู่แล้วในการขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของพวกผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้วันนี้ผมขอลาไปก่อนขอให้พี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ